สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่องสมรภูมิคอมเมนต์กันอีกเช่นเคยสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวของกีฬามวยนะครับเป็นความคิดเห็นของชาวกัมพูชาหลังจากที่สื่อของกัมพูชาเนี่ยได้ออกมาเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างมวยไทยกับมวยกำแพงหรือว่ามวยกุนขแมร์นั่นแหละครับว่าการจัดการแข่งขันมวยไทยในรายการวันลุมพินีมีเงื่อนไขหลายอย่างที่เป็นแรงจูงใจให้กับนักมวยไม่ว่าจะเป็นค่าตัวค่าอัดฉีดสำหรับนักมวยสิ่งเหล่านี้นอกจากจะเป็นแรงจูงใจสำหรับนักมวยแล้วยังดึงดูดผู้ชมผู้สนับสนุนทำให้มวยไทยมีชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็วก่อนหน้านี้นะครับกัมพูชาเวลาพวกเขามีการจัดการแข่งขันกุนขแมร์ขึ้นก็พยายามที่จะอัดฉีดนักมวยเช่นเดียวกันนะครับแรกๆนั้นเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับแต่ว่าถัดมาก็จะเริ่มเปลี่ยนจากรถมอเตอร์ไซค์เป็นรถยนต์นะครับอาจจะฝนตกหนักมากหรือเปล่าทางนั้นไม่รู้เหมือนกันนะครับค่าตัวของนักชกของเขาราวๆอยู่ที่ 8,000 บาทต่อครั้งแต่ว่าค่าตัวเท่านี้ก็ยังไม่คุ้มค่ากับการชกในแต่ละไฟต์ล่าสุดนะครับสื่อ Facebook อย่างไอโซมอนถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับสื่อนี้ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อโดยระบุว่าแฟนมวยกัมพูชารู้วิธีสนับสนุนมวยเขมรหรือไม่ชาตรีศิษย์ยอดธงประธานวันลุมพินีมีเงื่อนไขพิเศษสำหรับนักชกนักชกทุกคนจะต้องชกและออกอาวุธอย่างต่อเนื่องไม่ดูเชิงนานและสำหรับนักมวยที่ต่อยหนักต่อยดีเขาจะได้รับรางวัลอัดฉีด 10,000 ดอลลาร์สหรัฐ 40 ล้านเรียวหรืออาจจะได้มากกว่านั้นการจ่ายค่าตัวนักมวยที่แพงไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณชาตรีแต่อย่างไรก็ตามเมื่อนักมวยได้ขึ้นสังเวียนต้องชกให้ดุเดือดโชว์ฟอร์มให้คนดูประทับใจนี่เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เวทีวันลุมพินีของชาตรีศิษย์ยอดธงมีชื่อเสียงที่โด่งดังมีผู้สนับสนุนรายใหญ่มากมายและดึงดูดผู้เข้าชมเต็มสนามสื่อของกัมพูชายังทิ้งท้ายด้วยว่าหวังว่าสักวันหนึ่งสังเวียนของกัมพูชาของเราจะมีเงื่อนไขแบบนี้เพราะเราไม่อยากเห็นนักมวยเมื่อขึ้นสังเวียนแล้วเห็นแก่เงินอย่างเดียวและตอนนี้ก็มีนักมวยหลายคนที่บอบช้ำและเลื่อนการแข่งขันจำนวนมากแล้วนี่นะครับก็เป็นสื่อของทางฝั่งกัมพูชานะครับที่ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อหลังจากที่มีการเผยแพร่โพสต์นี้ออกไปก็มีชาวเน็ตกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับชาวกัมพูชาคนแรกเนี่ยเขาบอกว่าพวกเขากล้าใช้เงินมหาศาลเพราะมีสปอนเซอร์รายใหญ่แฟนมวยกล้าซื้อตั๋วในราคาที่แพงทำให้วงการมวยของพวกเขามีการเติบโตจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่าคุณพูดถูกในบางส่วนแต่กีฬามวยไทยคือการพนันทำเพื่อเงินส่วนในบ้านของเราจะเน้นกีฬาอย่างเดียวที่ทำให้มีชื่อเสียงมากกว่าส่วนคอมเมนต์ถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมว่ามวย3ยกไม่ควรถอยต้องสู้ให้ดีถ้าถอยมันจะไม่น่าดูและมันจะไม่มีชื่อเสียง มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกว่าถ้านักมวยกัมพูชาอย่างพิษสมบัติและอีลิทซันไปรายการวันคุณชาตรีจะต้องอ้าปากค้างอย่างแน่นอน <laughs> จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับไปว่าชาตรีเป็นคนชาตินิยมมากไม่มีอะไรที่ทำให้เรามีความสุขได้ จากนั้นนะครับมีชาวไทยได้เข้ามาตอบกลับไปอีกว่าไม่มีในสมองคุณชาตรีเพราะว่าวันแชมเปี้ยนชิพชกแต่มวยไทย MMA ไม่มีกุนขโมยในโลกนี้อันนี้แอดอ่านตามคอมเมนต์นะครับมาต่อกันที่ชาวเน็ตกัมพูชาคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์ชาวไทยคนนี้ว่าโจรไม่ค่อยบอกว่าพวกเขาเป็นขโมยเหมือนกับคุณ ชาวเน็ตกัมพูชาคนถัดมาได้เข้ามาตอบชาวไทยนั้นอีกว่าโจรกลัวเจ้าของรู้ว่าไทยขโมยมาจากกัมพูชาจึงไม่กล้าให้ชาวกัมพูชาไปชกในรายการวันมาต่อกันที่ความคิดเห็นถัดมานะครับเขาบอกว่าพวกเขาไม่พอใจเรา จากนั้นชาวไทยคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้โดยบอกว่าพวกคุณโดนแบนยาวจนกว่าจะสำนึกจริงๆเรื่องนี้มันจบยากนิสัยคนไทยเวลาใจดีก็คือใจดีแต่เวลาใจร้ายจะน่ากลัวที่สุดความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าไปให้พ้นพวกโจร ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาคนถัดมาเขาก็เห็นด้วยกับโพสต์ดังกล่าวนะครับโดยเขาบอกว่ามันทำให้เป็นเรื่องง่ายในการตัดสินแพ้ชนะไม่มีลำเอียงเพราะโอกาสในการถูกน็อกนั้นมีมากเมื่อคืนเห็นโดนน็อกไปหลายคู่และได้รับสปอนเซอร์เยอะทำให้นักกีฬาที่ขยันฝึกซ้อมได้รับเงินจำนวนมากและมีกำลังใจในการต่อสู้มาต่อกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับเขาบอกว่าเราทำสิ่งนี้ที่กุนขแมร์อารีนาในพระตะบองเมื่อนานมาแล้วจำนวนยกที่น้อยแต่แอคชั่นมากกว่าเพื่อเตรียมนักสู้กุนขแมร์ของเราให้พร้อมสำหรับสไตล์นี้กุนขแมร์อันตรา คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าใช่เลยและไม่สรรเสริญพวกเขาแต่เราต้องการให้ชาวกัมพูชามีชื่อเสียงมากส่วนชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับได้บอกว่าเราต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเทศไทยจากคอมเมนต์นี้ก็มีคนไทยได้เข้ามาตอบกลับว่าเขมรไม่มีปัญญาทำแบบนี้ละสิ ชาวกัมพูชาคนถัดมาบอกว่าครูเขมรบอกว่านักกีฬาใช้แต่กำลังไม่ได้ต้องใช้ IQ ด้วย ชาวกัมพูชาคนถัดมานะครับได้เข้ามาตั้งคำถามว่าเขาหาเงินได้จากอะไรเขามีสปอนเซอร์สำหรับนักกีฬามากมายขนาดนั้นเลยเหรอจากคอมเมนต์นี้นะครับชาวกัมพูชาคนถัดมาได้เข้ามาตอบกลับว่าจากผู้สนับสนุนรายใหญ่การจำหน่ายบัตรเข้าชมและการจำหน่ายลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดส่วนคอมเมนต์คนถัดมาได้เข้ามาตอบเสริมคอมเมนต์ก่อนหน้าว่าประเทศของพวกเขาได้รับการพัฒนาอย่างมากไม่มีการขาดแคลนผู้สนับสนุนมีความเป็นชาตินิยมมากและยังส่งเสริมประเทศของพวกเขาเอง ความคิดเห็นถัดมาครับใช่มันต้องเปลี่ยนกลยุทธ์เพื่อการเติบโตความคิดเห็นถัดมาบอกว่าไม่มีเวทีสำหรับผู้เล่นที่ถอยตลอดเวลาความสามารถจะอยู่ในระดับไหนก็ได้หากโดนบังคับให้ขึ้นชกแต่ถ้าถอยมากเกินไปกรรมการก็จะเตือนและบางท่านก็ไปสู้เพื่อเงิน ความคิดเห็นถัดมานะครับเป็นชาวไทยได้บอกว่าชาวเขมรมักจะเดินตามรอยเท้าของไทยในทุกสิ่งชาวกัมพูชาคนถัดมาได้บอกว่ากัมพูชาเดิมพันกันเองลองขายตั๋ว5 ดอลลาร์ถึง10 ดอลลาร์ดูสิจะมีคนที่กล้าวิจารณ์สำหรับคนที่จ่ายเงินเข้าชมหรือไม่ คอมเมนต์ถัดมาอีก100 ปีคงไม่ดีขึ้นถ้านักกีฬามีมูลค่าน้อยและยังแบ่งให้นายหน้า มีชาวไทยเข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้ว่าการเคลมมวยไทยทำให้มวยเขมรถอยหลังอีก10 ปีงานนี้เขมรลำบากยาวไปเขาแบนตลอดชีวิตคอมเมนต์ถัดมาครับเราใช้เงินน้อยลงในการโฆษณาเมื่อเทียบการพัฒนาระหว่างเวลาและเงินเราจะมีชื่อเสียงมากกว่าประเทศไทยประเทศไทยกล้าใช้เงินเราต้องใช้ปัญญาเผยแพร่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเราอย่างเต็มที่ขออย่างเดียวผู้จัดนักมวยอย่าดราม่ามากเกินไปเมื่อเราอ่อนแอเขาก็เหยียบย่ำเราแต่อย่าไปสนใจพวกเขาวันหนึ่งโลกจะรู้ว่าใครคือเขมรคอมเมนต์ถัดมา <laughs> ขนาดเขมรยังไม่รู้ว่าเขมรคือใครแล้วจะให้โลกรู้ได้อย่างไรนะครับมาต่อกันที่คอมเมนต์ถัดมานะครับเขาบอกว่ากฎแบบนี้ดีต่อนักมวยเขมรของเรามากหากผู้เล่นเขมรของเราได้ทำเช่นนั้น คนถัดมาครับหากพิษสมบัติไปที่นั่นเขาคงจะมีชื่อเสียงไปนานแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผู้เล่นของเราบางคนฝึกซ้อมเกือบตลอดเวลาหากพยายามมากเกินไปเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้ชมก็มักจะเกิดปัญหาเหมือนเมื่อก่อนจุดจบก็คือโรงพยาบาลและร้องขอความช่วยเหลือคอมเมนต์ถัดมาต้องกล้าเพิ่มค่าตัวให้กับนักมวยเขาจะได้ไม่กลัวเมื่อขึ้นชกสมัยก่อนชกเสร็จแล้วแขนหักบ้างฟันหักบ้างถ้าอันตรายก็ไปที่โรงพยาบาลบางคนเสียชีวิตค่ารักษาพยาบาลไม่เพียงพอทำให้นักชกลดลงไม่เต็มใจที่จะขึ้นชกนี่เป็นเพียงความคิดเห็นของฉันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ส่วนความคิดเห็นชาวเขมรคนถัดมาครับบอกว่าเปรียบเทียบเพื่ออะไรทุกๆวันนี้ผู้เล่นของเรากำลังสนุกเวลาบาดเจ็บหรือแตกมันก็จะจบแค่นั้นชาตรีทำเพื่อเงินคุณรู้หรือไม่ชื่อเสียงของมวยไทยก็แย่เหมือนกันประเทศไทยมีอุปกรณ์การฝึกซ้อมอาหารเวลาในการฝึกซ้อมและมีนักมวยจำนวนมากส่วนกัมพูชาเรามีนักมวยกี่คน คอมเมนต์ถัดมาครับอย่าสนับสนุนการชกเป็นไปตามสไตล์เทคนิคและพรสวรรค์ของนักชกไม่ใช่ชกอย่างเดียวถ้าจะชกแบบนั้นให้คนดูไปชกเองซะคนต่อมาบอกว่าสำหรับชาวกัมพูชาเราแนะนำว่าควรลดบางโปรแกรมลงโดยเลือกโปรแกรมใหญ่แต่ไม่ใหญ่จนเกินไปมี 2-3 หน่วยงานเข้าร่วมในการเป็นสปอนเซอร์เพื่อสนับสนุนหานักมวยที่ดีฝึกซ้อมดีเพื่อไม่ให้ร่างกายพังเร็วเกินไปและทำให้ชกได้นานขึ้น แล้วทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนเท่านั้นของชาวเน็ตกัมพูชานะครับหากมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับส่วนลิงก์นะครับแอดมินจะแปะไว้ที่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับหากข้อมูลในการแปลคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยการรับข่าวสารเพียงด้านใดด้านหนึ่งยังไม่รู้ตัวผู้รับอาจจะหลงผิดคิดว่ารับรู้ทุกมุมมองลองไตร่ตรองอีกครั้งและอย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ